โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนาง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 โอ้ยใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไปจากกลับบ้านกันค่ะบรรยากาศฟ้ามืดครึ้ม น้องนางขึ้นเตียงไม่ได้นะจ๊ะ ขึ้นเตียงเตียงหักเลยนะจ๊ะ ไปไหนเนี่ย เขาจะกลับบ้านเขาน้องนางไม่เกี่ยวลูก เออไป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 ด้าน ไปไหนนี่ไปไหนนี่เนียนมากเนียนมากไปไหนเนี่ย น้องนางไปไหนลูก คุณตากับแม่โดเขากลับบ้านเขาหนูไปไหนเนี่ย หนูไปไหนอ่ะหนูไปไหนเนี่ยรู้เปล่า หนูไปไหนอ่ะ หนูไปเที่ยวเหรอคะ เอาเฉยเลยค่ะพี่ๆไปแบบเนียนๆนะคะ กลับเฮือนมา เมื่อเฮือนเมื่อเฮือนไปใส่นี่ไปใส่นี่ โอ้โหดูค่ะดูเร่งเร่งฝีเท้าค่ะพี่ๆกลัวไม่ทันกลัวไม่ทันค่ะ เอา โอ้ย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  โอ้ยลุงอ้วนตามลูกตามลูกดูค่ะดูค่ะ เนียนไปกับเขาเลยค่ะ โอ้โห กลับบ้านกลับบ้านมาลูกมา โอ้ยเนาะ คุณน่ะคุณน่ะ โอ้ยมากับเขาเฉยเลยแล้วใครจะอยู่กับพ่อล่ะทีเนี้ย ดูค่ะ เนียนมากเนียนมากนะคะ เนียนมากเลย เอา เออ ระวังพี่ตูบนะ ระวังพี่ตูบนะ ว้ายพี่ตูบส่งเสียงแล้วว้าย ไปไปไป ไปส่งคุณตาแล้วค่ะนะนะ กินอิ่มมากๆเลยนะคะพี่ๆดูพุงลูกๆบ้านนี้นะคะ มีแต่ตุ๊ตะตุ๊ตะกันทั้งนั้นเลยนะคะ น้องนางก็จะแวะบ่อยๆหน่อยนะคะซ้ายขวาหน้าหลังนะคะพี่ๆไปไปไปเขาไปกันแล้วเด้อหนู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 ตากับแม่เขาไปแล้วเด้อ อ๋อน้องนางไม่ไปหรอ น้องนางจะอยู่นี่หรอ น้องนางอยู่นี่หรอลูกว้าย ตาเขาไปแล้วเด้อหนุน ตากับแม่ดุเขาไปแล้วเด้อ เออเราไปก่อนเลยลุงอ้วนเราไปเลยพวกเรา เราหนีเลย เราหนีเลย เราหนีเลยน้องนางอยู่นี่คนเดียวเราหนีเลย โอ้ย ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ เออเออเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วยอยากไปด้วยอยากไปด้วยนางอยากไปด้วยนางอยากไปด้วยว้ายไปแล้วค่ะ โอ้ยนอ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  เอ้ยจังแมนเนาะ <laughs> อ่าไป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 ส่งตาไปส่งตา ไปส่งตาไปส่งแม่กันค่ะพี่ๆโอ้ย จังแมน <laughs> สามเชือกเต็มถนนเลยนะคะรวมถึงเชือกหนึ่งที่เชือกกางเกงแดงนะคะอีกเชือกหนึ่งก็เต็มถนนเลยนะคะพี่ๆ <laughs> สี่เชือกนะคะวันนี้เรามาด้วยกันสี่เชือกนะคะ เอ้ย อ่ะ ไปกันเลยจ้า ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายด้วยกันยามเย็นด้วยนะคะดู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 เขานำเลย เขานำเลยเขารู้ทางแล้วเขานำเลย เออเขานำเลย เขานำเลยเขารู้ทางแล้ว <laughs> ไปใส่นั่นอ้าวเขาไม่ได้เลี้ยวเข้าบ้านว่ะ เขาไปเดินเล่นว่ะ <laughs> ว่ะ <laughs> ดูค่ะดูค่ะวิ่งไปตามเขาแล้วค่ะพี่ๆดูค่ะ เนียนมาก <laughs> เนียนมากรับบทช้างป่าดูค่ะดูวิ่งค่ะ ตุตะเลยลูกแป๋ว <laughs> เอ้ยพากันเดินเล่นออกกำลังกายยามเย็นๆนะคะพี่ๆ เดินเล่นด้วยกันนะคะครอบครัวน้องแป๋วแหววนะคะ มีคุณตามีแม่โดมีน้องแป๋วแหววนะคะพอดีพ่อแสนสุขจะตกมันนะคะก็เลยไม่ได้พามาด้วยเนาะเราต้อง save พ่อแสนสุข save บุคคลรอบข้างนะคะ พ่อแสนสุขมีอาการจะตกมันก็เลยไม่ได้พาออกมาเดินด้วยนะคะ ไปนี่บรรยากาศบ้านเรายามเย็นค่ะพี่ๆช่วงนี้พายุเข้านะคะอาจจะมืดๆหน่อยโอ้มากอดพ่อ โอ้นางวิ่งมาให้พ่อกอด <laughs> อะดิงดิงดิงอะดิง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 ยังไงดิงดิงดิงยังไงไม่สน อู้ดูพุงสิ ตุตะมากเลยอะจอดกินหญ้ากันก่อนนะคะ จอดกินหญ้ากันก่อนบ้านเรา สายเด็กอ้วน <laughs> สายเด็กน้อยตัวอ้วน อืม โอ้เขาเรียกว่าไอ้เครือไส้ไก่บอนี่ลุง โอ้เครือไส้ไก่นี้ก็เป็นยานะคะพี่ๆเครือไส้ไก่ที่คุณตาแสนดีกำลังกินนี่ก็เป็นยานะคะ อืม น้องนางมุดไปไหนล่ะลูก โอ้โห ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะพี่ๆเออเอา เอา น้องนางทำอะไรลูก โอ้เอา ดูค่ะ ตัวกระปุกกระปุกอยู่เลยค่ะพี่ๆอ้วนขึ้นมากนะคะ พี่ๆดูหุ่นน้องแป๋วแหววค่ะ ลื่นลื่นลูกไม่เอาไม่เอาลื่นแล้วลื่นจะลื่นจะลื่นลูกอ้วนจับลูกไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวลูกลื่น เอ้ยคุณนายนี่เนาะ ไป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  พอยังอิ่มยัง อิ่มกันหรือยังอิ่มกันหรือยัง อิ่มกันยัง <laughs> อ่ะรุ่นใหญ่เขายังไม่อิ่มกันนะคะพี่ๆรุ่นใหญ่เขายังได้เรื่อยๆนะคะ น้องนางอิ่มยังลูก อืม อิ่มยังไปดีกว่า ไปดีกว่า อ่าฮะ คุณตาอิ่มแล้วค่ะกลับบ้านเรากันจ้า อ่า ไปไปกันพวกเรา อืม <laughs> แล้วดูมาเบียดเขาไว้ลุงอ้วน น้องนางน่ะมาเบียดตาไว้ไม่ให้ตาเดินน่ะโอ้ยตายแล้ว เอ้า ดูค่ะ <laughs> กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละเนาะ <laughs> ตาถึงบ้านแล้วจ้า ดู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 อีนางไปเบียดคุณตาไว้ค่ะพี่ๆโอ้ย จังแม่นเนาะ อ่า ถึงที่พักแล้วจ้า เข้าที่พักแล้ว อืม อ่ากลับบ้านกันจ้า วิ่งมาส่งคุณตาได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยแล้วเรากลับบ้านกันเลยโอ้โหนางรู้ด้วยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เออ ทุกวันนี้นางรู้หมดแล้วนะคะ ระยะทางบ้านเรากับระยะทางบ้านคุณตาก็ประมาณ สองร้อยเมตรแหละเนาะลุงอ้วนสามร้อยเมตรประมาณนี้แหละนะคะไม่เกินนี้เนาะ อืม ก็ถือว่าได้พาลูกได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะพุงกระเพื่อมเลยค่ะพี่ๆอิ่มมากนะคะ <laughs> กินกล้วยมาอิ่มมากเลยไปนะพุ่นนะพุ่นนะเบิ่งเพนแลนเบิ่งดู <laughs> เบิ่งเพนแลน ไอ้เยอะ <laughs> วิ่งเปล่าวิ่งเปล่าดูพุง <laughs> ดูพุงค่ะดูพุง โอ้โห ไม่มีอะไรหม่ำหรอกหม่ำไม่เป็น ชอบหญ้าจังเลยชอบจังเลยหญ้าแบบนี้เนี่ย ว้าอยู่นี่คนเดียวเด้อ อยู่คนเดียวระวังผีหลอกนะ <laughs> รอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะพี่ๆยืนกินเฉย ดูค่ะ <laughs> คอยดูนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ จะไปก็ไปสีนางไม่สนนางจะกิน <laughs> ก็นางไม่สนอ่ะ <laughs> โอ้โหโอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนาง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 โอ้ยใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โอ้ลูกโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเขายอมนางแล้วลูกโอ้ยพี่ตูบเอ้ยพี่ตูบโอ้ยพี่ตูบอย่าเห่าเลยชีวิตจะหาไม่ <laughs> โอ้ยวันนี้น้องนางเอาจริงน้องนางไม่กลัวด้วย เออ นางกินอิ่มมาด้วยนางไม่กลัวแล้ว โอ้โห นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะพี่ๆใครบอกว่านางกลัวพูดมาใหม่เลยนะคะเดี๋ยวนี้นางไม่กลัวแล้วมาคนเดียวนางก็ไม่กลัว โอ้โห สุดยอดแฮง เอ้ยนอ ปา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 กลับบ้านเรากลับบ้านเรา อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง <laughs> เอ้ยนอจังแมนเนาะ อุ้ยอ้วนแห้งเนาะ อ้วนขึ้นแรงมากเลยนะคะพี่ๆไปไปไปหนูพ่อเขาพาไปแล้วป่ะ อืมเขาชอบตรงนี้เขาชอบตรงนี้ เออ <laughs> อย่าแลนแห้งหลายลูกสิผอม <laughs> เดี๋ยวลูกสิผอม เอ้ยน้องนางนะคะ <laughs> เอ้ย โอเคค่ะพี่ๆเอาถูต้นไม้เฉยอะ <laughs> เอาเอาพี่ๆดูค่ะเอา เออทุกพื้นที่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเออเอาสิ มาใครจะต้านใครจะต้าน <laughs> โอ้ถูไปด้วยกินไปด้วยค่ะทำไมจะแฮปปี้จังเลยชีวิตนี้อืม นะคะโอเคค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้แป๋วแหววด้วยนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า